สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพิซซ่าลมโชยครับมื้อนี้เฮาสิไปซอยจุรอบดึกครับ ประมาณตอนนี้ตี 1ครับตี 1นาฬิกาทรายนั่นนาฬิกาลองหนนะครับ ไปลุยกันครับ ไป สดๆครับ ใหม่ๆนี่ <laughs> ติดมันมื้อนี้กินสันครับ
มา
มาครับเฮาสิเฮ็ดแจ่วก่อนครับขั้นแรก นี่เพียนอ่อนนี่ เฮ็ด โอ้ใส่สองอันเลยบ่บ่ใส่ลาบนำบ่
เอาใส่ตักใส่เอา
โอ้ตักใส่เอาบ่โอเค ปรุงไว้แล้วนะครับ คนครับอันนี้ เบิ่งแจ่วเฮา มื้อนี้เฮากินเนื้อสันครับมื้อนี้ครับ นี่ครับตับเฮาครับ นี่ตับเฮา ตับสดๆครับ รอบตี 1กว่าครับ ตอนนี้ นี่ เฮ้ย ผ้าขี้ริ้ว ได้หน่อยๆครับก็กินหน่อยๆครับ นี่ครับเวลาครับ ตี 1:57ครับมาลุยกัน
เดี๋ยว
แท่น
สีเสีย
สมมุติเราซอยตอนใหญ่ๆที่จั่งใดมันสิเป็นจั่งใด
มันก็สิเป็นตอนใหญ่ๆล่ะครับแม่นคันซ้อนตอนคันซ้อนบ่ซั่นเดี๋ยวผมยืดอันเดียว
นี่สันครับสันนอกครับอันนี้ สันนอกมันสิติดกกดากครับ อันนี้แหละครับนุ่มที่สุด สันนอก
โอ้เดี๋ยว
นี่เลยต้องรีบออกก่อน
หมองหยาบเลยตอนนี้
นี่ครับเนื้อสันเฮาเฮ้ยสันนอกสันนอกแซ่บๆครับมื้อนี้ เฮ็ดลูกเต๋า ลูกเต๋าซิมกันนะ นี่เอาตอนนี้
ตอนไหน
ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
นั่นล่ะ
เชิงเลยบ่
เออ สาม ลูกเต๋าเฮาสุดยอด
อาจารย์คนเดียวเลย
เอาใส่จานไว้
ดูให้ดูดูให้ดู
ให้ลูกให้ลูก
สั้นนะสามลูกพอดี
สามลูกพอดีอ่ะ
สามสั้น
สัน มาครับ นี่ลูกเต๋านี่ เห็นบ่ล่ะไฟ
ครับ
มันยกขึ้นนี่ลูกเต๋าพัน ลูกเต๋าพันผัก ลูกเต๋าพันผักเขาก็นี่ครับ แจ่วเฮา มา ลุยกันครับคำแรกแหกมัน นุ่มครับ นุ่มอีหลี มาตรฐานครับสุดยอด เอาซะก่อน นี่ครับ ตับ พันตับมันพันบ่ได้มันตอนน้อย ตุ่มใส่ตับเลย ใส่ของจักหน่อยดีกว่า นี่ มาครับ แจ่วเรา ลุย หวานแซ่บ มาตรฐาน อุ้ยใส่เขาเลยมื้อนี้เรา มาลุยกันครับ มาทานแห้ง แซ่บครับแซ่บมาเลยครับเด้อกินนำกัน มาเซลฟี่เบิ่งอะ เป็นไดเซลฟี่ จักหน่อยครับ นี่ ลูกเต๋าเรา ลูกเต๋าครับพริกเผ็ดมากอีหลี แซ่บครับมาตรฐานนุ่ม เอา
ครับผมโป้หลูเตาบ่ไหวครับ
ลูกเต๋าไว้บ่
เราต้องย้ายมา สักนิดหนึ่งนะครับทำไมผมไม่พูด
หน้าตา ทีมงานเรานะครับนี่ เอกตาหน่อย แทนไทสัน นะครับ
ยัง
นี่ฮะเสียหลับนะครับ
ได้ถึงยังไง ผมจะพันเนื้อนะครับ
เอาพัน พันเหนือก่อนเล่นบ่ วันพันตับ
ผม
เอา
ขั้นตอนนั้นกลับนะ
เอาไปลองเบิ่งกันนะเป็นไง
คุยยังจังหน่อยครับผม ทำแบบแหกมานะครับ
คำแรกแห้งมัน ในรสชาติ คักคือเก่าบ่
บาดทางครับ
ยามนี้กินลาบแซ่บโลดเดะ
อืม อย่างนุ่ม
กินจุกินลาบนี่แซ่บยามนี้ กำลังสิเฮ็ดลาบครับ เลือดใส่หมดแล้วบ่เรา โอ้เลือดเห็นแขนเลือดเห็นแขน
นี่ ผมขออยากตัดเนื้อผมจะ นะครับ
สิพันตับบ่
แม่พันคนบ่ครับ
พันบ่ได้
บ่เป็นหยัง
เคี่ยนไว้ มัดไว้
แบบนี้แบบ ปุ๋ยลงไป
คุยลงไป
ปุ๋ยมันลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป
ไม่ถึง
<laughs> ยอมครับ
หวานบ่ ตับใหม่ๆสดๆ
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดนะครับผมมาตรฐาน
สุดยอดมาตรฐาน มันหอมใส่ลาบครับ สูตรเด็ด
แม่นบ่
สูตรเด็ดเราต้องเอา
มันบูดบ่มันบูดให้พี่เฮ็ดบ่
แจ่ว แจ่วมาใส่นี่บ่แล้ว มันก็ได้ มันก็จางเดะคันใส่เราใส่เพี้ยหลายเราต้องเพิ่มพริกอีกแม่นบ่
โอ้ยเฮ็ดแล้ว
คราวเดียวแล้วโอ้ๆเหี่ยๆๆๆโอ้นี่ข้าวคั่วเรา
โอ้ยบ่เหี่ยบ่เหี่ยตั้งใจ
เฮ็ดลาบครับเฮ็ดลาบเดี๋ยวกินทีเดียว ทางนี้ ขั่วใส่ขั่วใส่ เอา มาทางนี้มาเบิ่งกัน
คำนะครับ
นุ่มนุ่มบ่
นุ่มครับผม
สันนอกมันนุ่มตั่วเราบ่กินจักเที่ยเรา มื้อใดก็มีแต่ติดมันแม่นบ่
อีเขียวมัน
ติดแข้วกันมื้อนี้ <chuckles>
มันได้เหรอ
ลาบเรา
นุ่มจริงนุ่มจริง
แผนกคนลาบเรา
คนบ่เสียมัน น้อย
หมอลำแทนไทย เสียงอย่างเดียวเลยมือกับสเต็ปสอง
ซิมกันหมู่เด้
เอาๆชิมเบิ่งชิมเบิ่งเป็นจั่งใด
นะ
ผ่านไปขาดหยัง
ยังบ่พอป่ะ มันต้องคนที่สอง
ได้เห็นบ่
เฮ็ดแซ่บแซ่บแซ่บติ แซ่บขนาดบ่
คือเก่าหั่นล่ะ
คือเก่า
แม่นบ่
ฝีมือเจ้าของมัน
เอาไป ผ่านบ่ เอากินก่อนเลยเด้อ
ครับ
เอาห่อห่อห่อ เมี่ยงตับ ตับผ้าขี้ริ้ว <coughs> เอา เอาลุยเอาเฮีย
ว้าย ซ่อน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 
<laughs> ช้อนซดช้อนซด
ซ่อนซ่อนซ่อนอื้อ
หมดแม่ง
ไว้ซดคำใหญ่ๆหน่อยติ ไว้คุยคำใหญ่ๆซั้นดอก
ครับผมขอลูกเต๋าเลยบ่
ได้เอาไหม
คือจังรู้สึกว่ามันนุ่มๆ
นุ่มๆมันแซ่บเดะ
เห็นใหญ่ๆมันคือสิ
อยากลูกเต๋าบัดนี้เอ็กต้าอยากกินลูกเต๋าอยากซิม
สะใจแรงเลย
ฮ้วยบ่ลองบ่รู้เดะ
บ่มันนุ่มอีหลี
อื้อหือ
อืมอืม อืม
นุ่มบ่
อืม
เนื้อนุ่ม แฮ่งเฮ็ดก้อนใหญ่แฮ่งเฮ็ดนุ่มแต่ว่ายำสิโดนโดนจักหน่อย <chuckles> จั่งสิแหลก แต่ว่าคราวเดียวเนาะแหลกเนาะละลายในปาก
ไม่แบบ
แจ่วคือเผ็ดว่ะ
ไป เฮ็ดหยังไปลุย เอ้ยเต็มปากอะเนี่ย
ครับ
มักแต่หม้อง <sucks teeth> เฮ็ดคือแท้ซั้นเดะ
คือนี่ เผ็ดคือหมอลำแทนไทยเหมือนกันนะ
จากบ่เคยซดเลือดเดะนี่
ผมก็ได้นะ
แซ่บของเราอยู่ติ
ครับโอ้โห เพื่อเก่าครับผม
คือเก่า
มาตรฐาน
ต่อให้กินก่อนเลย สงสัยบ่ทันพากันกินข้าวแลงเด้อมื้อนี้
เขากินไปวะ
ท่าเดียวเล่นบ่
แต่กูกินเลย
เอออืม
อืมครับเขา แขวล้อมหัวเป็นได
เขียวแจ้งหั่นนะ
มื้อนี้เป็นไงครับมื้อนี้ครับอาจารย์ ท่านหมอลำแทนไทยครับ
มื้อนี้ก็ เนื้อนุ่มดีครับมื้อนี้
<chuckles> ครับ
แต่แจ่วมันโคตรเผ็ดเลย
โคตรเผ็ดเลย ทางอีกตาบัดนี้เอ้า
โคตรที่แบบโคตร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 ของแบบ เอา
เอาน้ำปลาใส่อีก
ใส่ใส่
อืม
ใส่ลงไปใส่ยังกับใส่
ให้มันเผ็ด ชูรสใส่อีกบ่
ว่าที่ร้าน
หวานแล้ว
ข้างกับว่า
ไป
นี่กันนะสูตรใหม่บ่
เอาพัน เออ
สูตรใหม่
พันให้ดีเคี่ยน
สูตรใหม่ล่าสุด
สูตรใหม่ล่าสุด อือฮึ แซ่บคือเก่า
อืม คือ
เจ้มจน
<chuckles> ขม
ไปไปฟังมาทำหนึ่งวัน
อย่าว่า
<laughs> คนเรื่องไปแห้ง
เก็บโต๊ะใส่เขาซะ
อืม
อืมต้องดูดนิ้วนำจั่งแซ่บ
คือเก่าอะ
อืมคือเก่า
จะคุยลาบ
เอาไปเอาไป
บัดนี้จะคุยลาบนะครับ
เออคุยลับ
คุยลาบแบบ ทำยังไง
มันจั่งคือกิน
คนนะ
นำบ้านบ่คุยลาบอืม
เมื่อแบบ
อืม
เนี่ย
แสบเหรอครับ
แซ่บ อืม สู้เลาบ่ได้เลาซดอย่างเดียว อืมเอาลุย
มื้อนั้นไปเรือนพ่อเฒ่าไอ้ลาบสู่เขาเจ้ากินอยู่โอ้ย
นี่ว่า นี่ว่าอย่าว่าบ่โจรว่ะ
ข้าวเห็ดข้าวมันเดียวบักหลา
เขาเจ้าเฮ็ด บ่จู๋ว่ะ
บ่โจรว่ะ
อืมผมเฮ็ดเขาเจ้าย่างหนีเลย
ข้าวเห็ดข้าวบักหลาเนี่ย
<chuckles>
กินนำบ่ได้
อืม
คือเก่า
คือเก่า
ผมก็รู้ครับ
บ่ได้หิวข้าวเด้อครับจะมาใส่เอาใส่เอา
เพิ่นไปยามพ่อเฒ่ามา ให้กินลาบ
เฮ็ดคือว่าเขากินเลย
บ่ให้พ่อเฒ่าเฮ็ดสู่กิน
เอ้า มาก่อน
อืม ย้านเพิ่นอยากอาย
บ่ได้หิวข้าวปานใดเด้อครับ
เออไปลุย
แล้วก็ใส่บ่เซาปากเซาสุดปากนะครับ
เออ เอ้ยต่อให้ก่อนเลยบ่ซื่อใส่
ติดไก่เนี่ยครับ โอ้เหงื่อคืออะไรเลยครับ
สุดยอดนิ่ม
เกาครับ
อืม การจงพร้อม
เอากินอะไรออกมาครับ
อา
กลุ่มต่อการรอให้เราครับผม
คุ้มต่อการรอคอย อาอันนี้ก็คุ้มต่อการรอคอยจาก นัดกันมาสามรอบ <chuckles> บ่ได้พ้อกันจักเที่ย
แบบตลอดมากดี
มาจั่งใดเนาะหนาวเนาะเมื่อยเนาะอยากนอนเนาะ
คนเนี่ย
อืมไป ลุย อือฮึ ปากกว้างๆแม่งซดทีละสองช้อนโลด ยัดเข้าไปทีละสองอันโลดเปหยัง
คนมีบ่ล่ะ
อืม ตับตอนหนึ่ง ใส่แล้วมีหยังกับเนื้อนี่เห็นปะ แผ่นบาง <laughs> เอานี่ หัวหอม จับ มึงหลับ ลาบครับ ลาบแซ่บๆเขาเนี่ย สดคำบ่ใหญ่คือเพิ่นนะครับปากบ่กว้างคือเพิ่นครับ เอาพอหอมปากหอมคอ
โอ้ย
ล้นปาก มาหา เฮ็ดคือเด้อเฮ็ดนำมัน
เฮ้ยนี่แหละครับ
คุย
คุยสมัยก่อนเนาะ มันจะเอาไพ่
แซ่บเนาะ
คนละแบบเนาะ
คนละฟีล
คนละฟีล
คนละฟีลแล้วก็สุดยอดแซ่บ มาครับมา จุเนื้อกัน เนื้อนิ่มๆ
โอ้บัดนี้
คักๆมาถาม เอาทางเหรอ
เอา
เอา บ่เห็นหู โอ้
โอ้
ถือตัว คุย ถ้าคุยมันแซ่บดีเด้ ครับ มาทานแฮะ แซ่บหลาย เว้าแฮงบ่ได้นะครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิได้ยินเพิ่นสิตื่น เดี๋ยวเพิ่นสิสงสัยว่าเราเฮ็ดหยังนะครับ เราถ่ายคลิปกินก้อยเด้อครับ ซอยจุดึกๆข้าวเหนียวร้อนๆ
ซอยจุนะไม่ได้ซอยอย่างอื่น
แนวอื่นเดี๋ยวกินซอยจุแล้วจั่งไปซอยทีหลัง หอม คุยเจียว เนื้อจุ เอาทานอีกนะ มันเดี๋ยวสิเข้าปากผมเลย มาทานแซ่บ จุ่ม พริกเผ็ดอีหลีเนาะ แซ่บของเขา เป็นไงกับหอมเข้ากันเผ็ดเผ็ดกับเผ็ดเข้ากัน เผ็ดกับเผ็ดใส่กันเนาะลองมึง อือฮึ แย่งไฟครับ แย่งอย่างดี <laughs> แย่งใส่ผู้อื่น อืม
หวานละ
เขาซื้อมาหลายกินให้มันหมดเด้อ
มันบ่ยากเลยครับ
หมดแท้ล่ะติ
ไปใจแทงให้ไปแล้วสาม
สอง
สามต้องมา
อืม
นี่ แซ่บ ไว้บอกซื้อมาจัก40 บาทก็พอ
อืม
เหลือบ่ยากดอกโรยเกลือ แก้เผ็ด
สไตล์ผมมันต้องคุยวะ
แม่น
มันต้องคุยวะ สมัย เฮ็ดจั่งครับต้องคุย
อืม
โอ้
นี่แหละ อืม อื้อฮือ
ตาเหลือกแล้ว
ตาเหลียกเลย เต็มปากเลยอะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ อืม
บอกเลยว่าน้ำตาแตก อือฮึน้ำตาแตก ผ่านหน่วย ผ่านหน่วยเนาะลองเบิ่งนี่แหล้วเผ็ด
อืมครับ
พริกเผ็ดอีหลีว่าแจ่วมื้อนี้
สุดยอดเลยครับ
พริกเรา
สดสดสุดยอด
แม่นไป
บักพริกนะสุดยอด
จุ่มไหม พริกสุดยอด
อันนี้ก็แซ่บคือกันนะครับ
ไป อือ มา นี่ เฮ้ยเพิ่นกำลังสิดูดนิ้วเด้คันนี้ เซาดูด โซ่ฮอดหำพร้อม
บ่ครับบ่ครับ
อืม หำน้อยๆอยากโชว์เนาะ
แซ่บอยู่บ่ครับเนี่ย
โอ้ผมเกี่ยวกับแอลพี่ครับ
อ๋อ เออเอาไป
คุยกัน
จอดไว้โดนมันหยังที่โซ่หำ
มัดไว้พุ่นเด้
มีแต่ไข่
สู้ใครไว้ก่อน
อืม
มาไม่สไตล์
พอแล้วบ่ อืม
มาในสไตล์สดนะครับ
อืมไป นำรส แซ่บ
สุดยอด
ยอดเลย มาทาน
มาทาน มา
ไปสู่เขาเรา เดี๋ยวเราสองคนนั่นล่ะ
กำลังเข้าที่ครับ
ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งถ่าย ลองมึงกันนะเขาจะไปเฮ็ดขึ้นนะ คำยังไง นี่เขาปากลมหมดเลย กันมาปากมาปากมา
ห่วย
อืม อืม ผมปากอันนี้ สุดเลยนะ เดี๋ยวมันสดอยู่เลย มามา ตามมาครับ จ้ะ มาฐาน คุยเขาอย่างเดียวมือ อืม อืม มาทาน เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณทุกกดไลค์ทุกกดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับ มื้อนี้ก็ ซอยจุก้อยดึก ครับ ก้อยดึกเผ็ด <laughs> บ่บ่ถ่องครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับก้อยดึกมื้อนี้ซอยจุแซ่บๆนะครับ รอบหน้ามาพ้อกันใหม่ มื้อนี้ สวัสดีครับผม
หิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าข่อยหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าข่อยหิวเข่าหิวเข่าหิวข้าวโอ้ยข่อยหิวเข่าหิวเข่าหิวข้าว